เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ร่ำไห้ ครอบครัวไม่เหมือนเดิมแล้วท่ามกลางกระแสมรสุมครอบครัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังประกาศจากนี้ยกทรัพย์สมบัติให้กับน้องยูจิน ลูกสาวเพียงผู้เดียว ด้านยิวฉัตรมงคลสามีก็สุดห่วงภรรยา เผยภาพถุงเงินสด มีคนมาไถเงินภรรยา ห้า ล้านบาทถึงที่เตียง โดยล่าสุดค่ะเจนนี่ได้ร่ำไห้กลางไลฟ์ขณะคุยกับสามีว่า รักลูก รักแม่ รักน้อง รักคนในครอบครัวอื่นๆ รักน้า รักลุง แต่ว่าครอบครัวมันไม่เหมือนเดิมแล้วด้านสามีก็ปลอบใจให้เจนนี่รักตัวเองบ้าง โดยยิวยอมรับว่าสิ่งที่เจออึดอัดไม่รู้จะทำยังไง ไม่อยากให้ยูจินมาเจออะไรแบบนี้เหมือนเจนเลย คือเจนผมทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่ผมทำได้คือยูจิน ผมเลยพยายามดูแลเจน ประคับประคองกัน พูดกันเยอะๆ ไม่ให้ยูจินมาเจออะไรแบบนี้ อย่าทำตัวให้ลูกเสียใจ ด้านสาวเจนนี่ยอมรับว่าที่ต้องพูด เพราะไม่พูดมันไม่จบ มันเจ็บแต่มันจบ คนที่บอกเจนนี่ไม่น่าพูดถึงครอบครัวเลย เจนนี่ขอโทษ แต่มันจะได้จบ ถ้าอยากสร้างกระแสก็โพสต์มานานแล้ว พูดมาเป็นปีๆแล้ว ไม่อยากลงรายละเอียดมากให้ช้ำใจกันมาก ที่เสียใจมากกว่านั้นมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์เรื่องสภาพจิตใจ อนาคตถ้ามีเจ้าหนี้มาด่าเจนนี่ไม่ทำโน่นทำนี่ให้มันจบเพียงครั้งนี้
รักลูกด้วยรักแม่แล้วก็รักน้อง
ก็ได้ไงถึงบอกว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกเยอะไง
ก็รักคนในครอบครัวอื่นๆด้วยรักน้ารักลุงรักทุกคนแต่ว่าครอบครัวมันก็ไม่เหมือนเดิม
อืมอึดอัดมาก เองรักทุกคน รักทุกอย่าง เองก็รักตัวเองซะบ้าง
ก็รักเหมือนกัน ไม่รักก็ไม่อยู่ตั้งนานแล้วบอกเองกี่รอบแล้ว
อืม คือ
ตัวเองอะโตมาครอบครัวอบอุ่นเองเข้าใจไหม
เนี่ย เขาก็ไม่เคยพบเคยเจอเหมือนกันก็เพิ่งมาเจอกับตัวเองเหมือนที่บอกเหมือนที่เหมือนที่เขาบอกว่าเราอะต่างคนต่างแลกเปลี่ยนอะไร ต่างสอนอะไรใหม่ๆให้กันเยอะ ตัวเองก็ให้เขาเห็นอะไรที่แบบเขาไม่เคยเห็นเยอะมาก แล้วคือสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยคือผมบอกจริงๆนะผมแบบ อึดอัดแล้วก็ เออ ไม่รู้จะทำยังไงอะ
เฮ้ยอยากบอกให้ทุกคนอะ
แล้วผมนี่แบบโคตรจะแบบไม่อยากให้ยูจินต้อง มาเจออะไรแบบนี้เหมือนเจนเลย นี่คือความรู้สึกผมคือเจนอะผมผมแบบว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ผมทำได้คือยูจิน ผมก็เลยแบบพยายาม ดูแลเจนประคับประคองกัน คุยกันเยอะๆไม่ให้ยูจินต้องมาเจออะไรแบบนี้ อย่าทำตัว ให้แบบว่าให้ลูกเสียใจ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ